วันนี้ผมจะท่านมาพูดถึง การเลือกตั้งนะครับ คือเลือกตั้งเป็น เวทีอบจ.อีกแล้วนะครับ กับการเลือกตั้งอบจ.อุดรธานีนะครับ เวทีนี้เป็นเวทียังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาเล่าให้ฟังกันละกัน เริ่มจากประเด็นแรกก็คือ หลังจากอบจ.ลาออกก่อนครบวาระ คือเกิดขึ้นหลังจากนายคณิสร คุริลังเนี่ยได้มีการ ขอลาออกนะครับ จาก องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีนะครับ คือความจริงเนี่ยเออแบบคือเป็นผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยจริงๆแหละแต่ตอนนั้นคือย้อนกลับไปตอน ย้อนกลับไปตอนตอนเลือกตั้งตอนนั้นก็คือ ก็คือตอนนั้นคือสามแสนกว่าคะแนนเลยนะ วันนั้นก็คือการแบบการเลือกตั้งอะนะครับ ประมาณปีหกสามอบจ.อุดรธานี นะครับ ถ้าใครเนี่ยก็คือย้อนย้อนย้อนดูก็ได้ นะครับ ง่ายเลยคือพวกการเลือกตั้งเนี่ยเออก็ต้องแบบทั้งหมดว่า เออความจริงเนี่ยมันก็คือตอนแรกเหมือนส่วนใหญ่จะเทไปทางพรรคเพื่อไทย นะครับ <coughs> เดี๋ยวผมขออนุญาตง่ายๆแล้วกัน คือถ้าทำลายเนี่ยอ่ะ ทำลายก่อนก็คือเหมือนแบบว่าเออพวกตอนนั้นก็คืออะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้มาละคือความจริงจะครบวาระตอนประมาณเดือนธันวาคมนะครับ คือปีหกแปดนี่ก็เลือกได้แล้วนะเอาจริงๆ ปีหกแปดก็เลือกได้แล้ว นะครับ แต่นี่คือลาออกวาระซะก่อน แล้วเขาตั้งเป็นวันที่ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ <coughs> ง่ายเลยคือตั้งครั้งนี้ก็ต้องดูกันก่อนว่าเป็นไงบ้างนะ เพราะว่า มีพรรคประชาชนมาลงสมัครด้วย คือไม่รู้ว่าการลาออกแบบนั้นเรียกว่าการตัดกำลังคู่แข่งหรือเปล่านะฮะ คือแบบเออใช่มีผู้มีสองคือขอแนะนำผู้สมัครกันมาดีกว่า คนแรกนะครับ คือคุณนายคณิสร คุริลังครับ จากพรรคประชาชน คือคนเนี้ยผมเชื่อว่าดีกรีไม่ธรรมดาครับ เคยเป็นรองรองมาแล้วมาก่อนนะ แต่ก็มันก็คือผมเชื่อว่าหลายท่าน แต่แต่มันเสียหมู อืม <coughs> ใช่ คือตอนนี้ก็คือ ประชาชนนั่นแหละ คือเขาเป็นคนหนึ่งที่พร้อมแบบเออมาเปลี่ยน พร้อม พร้อมที่แบบเปลี่ยนแปลงอุดรธานีไปด้วยกัน ใช่ ก็คือ นี่คือเวทีที่สามแล้วนะครับสำหรับของพรรคประชาชน หลังจากหลายปีที่ผ่านมาที่ไม่สามารถเอาชนะได้นะครับ แม้แต่เลือกตั้งซ่อมพิษณุโลกด้วยนะ คือไอ้ห่า เลือกตั้งอบจ.แล้วก็เลือกตั้งซ่อมนะครับ นั่นแหละแบบประมาณข้อพอใจเลย และมาดูคนที่สองกันบ้างดีกว่า นายสราวุธเพชรพนมพร นะครับ จากพรรคเพื่อไทย นะครับ นี่คือแทนจากนายวิเชียรเลยนะ ตอนนายวิเชียรขำเนี่ยก็ลงจากพรรคเพื่อไทยเหมือนกัน แล้วนี้ก็สสปั๊บก็มาลงบ้างนะครับ คือตอนแรกประวัติก็คือเขาเขาเคยลงเลือกตั้งเขตหนึ่งอยู่นะ แต่ว่าตอนนั้นคือคุณแพ้แพ้เคนณัฐพงศ์จากพรรคก้าวไกลไปตอนนั้น นะครับ คือใช่ลงเขตหนึ่งคือเหมือนลืมมางั้นนะ ผมไม่รู้ว่าข้อมูลผมผิดหรือเปล่า ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกัน นะครับ ในประวัตินี้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยจะคิดนะครับ ว่าการเลือกตั้งเนี่ย อืม มันก็เป็นยังไง คือ โดยย้อนกลับไปเมื่อตอนปีเลือกตั้งปีหกหกนะ อันนี้ผมยูง่ายๆเลย คือความจริงถ้าดูที่ผ่านมาเนี่ยคือแทบจะไม่ใช่เรื่องง่ายของก้าวไกลเลยนะ เพราะว่าจากการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพรรคเพื่อไทย นะครับเพราะดูจากเสียงเนี่ยคือส่วนใหญ่ที่พรรคเพื่อไทยอยู่นะแต่ยังมีไทยสร้างไทยมาปนอยู่ นะครับคือถ้าคิดง่ายๆเลยเพราะว่า ความจริงอ่ะตอนแรกผมว่าไม่แน่บางคนส่วนมากจะไปทางพรรคเพื่อไทย นะครับโอกาสชนะอาจจะน้อยนะคือถ้า ถ้าถ้าพรรคประชาชนชนะได้ถ้าพรรคประชาชนชนะได้เนี่ยถือว่า ประชาชนก็อยากเปลี่ยนจริงแหละ ถ้าแพ้ก็ไม่แปลกเพราะว่าความจริงดูจากเสียงก็จะเทไปทางพรรคซะส่วนใหญ่ นะครับก็คือนี่คือถ้าย้อนไปที่ผ่านมาถ้าที่ขึ้นมาเลยคือเพื่อไทยเนี่ยเนี่ยไทยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก คือได้ได้ไปถึงเจ็ดที่นั่งเลยเจ็ดที่นั่งในสภา นะครับในขณะที่ก้าวไกลคือได้แค่ที่นั่งเดียว และอีกสองจากไทยสร้างไทยนะอีกสองเขตนะครับ คืออันนี้ก็เป็นต้นตอปัจจัยที่ยากอยู่เหมือนกันอธิบายยากอยู่นะเพราะว่ามัน นี่กันมากด้วย ถ้าเอาง่ายๆเลยคือพวกการเลือกตั้งในครั้งนี้ก็ต้องเชื่อว่าต้อง ก่อนว่าจะชนะไหม คือความจริงอ่ะก็ มันมีบางปัจจัยนะ <coughs> เข้ามาเข้าสู่บทวิเคราะห์พรรคการบทวิเคราะห์กันดีกว่า เริ่มจากพรรคแรกแล้วกันพรรคประชาชน พรรคประชาชนนั้นจะมีปัจจัยแบบประมาณ มีปัจจัยเสี่ยงอยู่หนึ่งอย่างหนึ่งคือ มีจุดประสงค์นะคือ วาทกรรม วาทกรรมที่ว่าเนี่ยก็คือพวก วาทกรรมที่ว่าเนี่ยจะเป็นพวกแบบเออพวกสร้างวาทกรรมแบบว่ามากมายกับเรื่องที่ว่าการสิ่งที่ไม่ชัดเจนหรือว่าสร้างภาพว่าช่วยเหลือคนแบบบางคนดราม่าว่าไปจ้องตาอย่างเดียวไม่ได้ไปช่วยอะไรประชาชนเลย ไม่ได้ไปช่วยอะไรประชาชนทุกคน สองนะฮะอ้างชื่อว่าประชาชนก็คือ เอาง่ายเลยคืออ้างว่าประชาชนแต่ไม่เคยพูดถึงประชาชนเลย ความจริงก็เขาว่าง่ายๆก็คือเราพวกเราคือประชาชนของพระราชา นะครับถ้าใครเนี่ยไม่ได้คิดนะว่ายังไงก็แล้วแต่ ประเด็นคือเหมือนยังไงก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมเพราะว่าดูจากการแบบ ยังไงก็คือแบบพวกมีแต่วาทกรรมนะเพราะว่าความจริงในพรรคส่วนมากเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะแบบเออว่างั้นกันไปหรือเปล่าคือจากพรรคการเมืองคือบอกได้เลยว่า มั่งไม่ได้เพราะว่า คือมันมีฐานเสียงหลายอย่างที่ทำให้คะแนนทำให้คะแนนพรรคประชาชนหายไปเพราะ คือมันมันมีวางปัจจัยนะ ปัจจัยแรกคือการด้อยค่าตั้งแต่ลาดลีเนี่ยมีการแบบว่าด้อยค่าการศึกษาอยู่นะครับ นี่คือด้อยค่ามีด้อยค่าอยู่นะ และมีด้อยค่าอะไรบ้างเหรอมีการแบบว่า คือคนคือขวาเสียงเข้าใจผิดว่าเอาค่ายทหารเป็นที่ทิ้งขยะ นะครับ และก็มีพรรคประชาชนพม่าคือวันนั้นสสเจ้าตาอภิปรายอยู่ นี่คือเหตุผลที่อาจทำให้คะแนนเสียงหายไปก็ได้นะท่านผู้ชมเพราะว่าทุกคนเชื่อไหม คือมีฐานทำให้ฐานคะแนนเสียงหายไป คือบางปัจจัยเนี่ยผมเชื่อว่าคงเป็นเสี่ยงเสี่ยงอยู่ นะครับถ้าหลายท่านเนี่ยจะคิดว่าอย่างนั้น คือการสร้างวาทกรรมต่างๆของประชาชนตอนนี้ก็คือค่อนข้างจะแบบเออเห็นได้ชัดเจนว่ามีโอกาสที่คะแนนเสียงจะหายไปค่อนข้างจะสูง นะครับและและอาจจะไม่มีคนมาเลือกเลย อันนี้คือเป็นไปได้นะว่าเราเอาแบบเออฐานหลักกลางเลย คือบางทีเนี่ยไอ้วาทกรรมต่างๆแบบหรือว่าบางทีสสที่ไม่ได้คุณภาพ นะครับ ยังไม่ไม่ได้คุณภาพยังไงอะหรอคือ ส่วนใหญ่พรรคก็ส่วนใหญ่พรรคเนี้ยก็จะเป็นพรรคที่รับสสที่ค่อนข้างจะแบบเออมีประวัติไม่ดีมีผิดกฎหมายอยู่แล้ว คือไม่ได้คัดกรองให้ดีก่อนบางทีกกต.ก็คัดก็ไม่ค่อยดีหรอกนะครับคือบางทีก็แบบเออมาปลดออกเล่นๆอย่างเงี้ย นะครับบางทีก็แบบต้องอยู่มันอาจจะอยู่ที่ปัจจัยนั้นด้วยก็ได้ คือบางทีก็คิดบางทีก็แบบเออยังไงก็แล้วแต่ละกัน เมื่อคิดว่าเป็นอย่างนี้ก็ต้องอยู่กันแบบเออมาเป็นได้ นะครับ อันนี้ไม่รู้เพราะจะชนะได้หรือเปล่านะเพราะมันมีบางปัจจัยประมาณนั้นอันนี้คือปัจจัยที่มองว่าบางทีมันเป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่นะครับก็คือของทางฝั่งพรรคประชาชนนะ ปัจจัยคร่าวๆของพรรคประชาชนตอนนี้เพราะถ้าประเด็นคือ ใช่ต้องดูก่อนว่าโอกาสฐานคะแนนเสียงมันจะง่ายขนาดไหนคือ ตอนนี้ก็คือแทบจะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะดูจากเขตที่ผ่านมาเนี่ยอืม พรรคเพื่อไทยอาจจะได้ก็ได้เพราะว่าในเมื่อมันแบบ เอออาจจะมาอย่างนั้นก็แล้วแต่นะครับคือบางทีเนี่ยต้อง ต้องดูเรื่องเหมือนกัน พรรคประชาชนแล้วนี่ก็ อ่าก็อาจจะแบบเออมีวาทกรรมต่างๆมากมายนะครับถ้าใครไม่ได้แบบเออ บางทีพอแพ้เนี่ยมันเคยมีคนมาอ้างว่าเหมือนพรรคประชาชนอ่ะอ้างว่าเออพระเอกพรรคซื้อเสียงอะไรอย่างเงี้ย นะครับ คือความจริงยากนะเพราะว่าซื้อเสียงเนี่ยกกต.ไม่ค่อยรับฟ้อง นะครับ เออประมาณนั้น มาต่อกันที่พรรคเพื่อไทยกันมากดีกว่า ผู้สมัครก็คือคุณสราวุธเพิ่มพรนะครับ พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็เชื่อใจยากก็เชื่อใจยากพอกับประชาชนเหมือนกันเพราะว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยเออมันเคยมีสสที่มีคดีติดตัวมากมายนะ ขนาดคดีล่าสุดที่ยังไม่ได้เคลียร์เลยคือคดีตักใบ นะครับคดีตักใบที่ว่าเนี่ยจะเป็นคดีที่เออ จำเลยนั้นก็มีคนพลตำรวจเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรีสสบัญชีรายชื่อ คนที่ยี่สิบเจ็ดของพรรคเพื่อไทย อันนี้ก็ไม่ต่างกันเพราะว่าความจริงเนี่ยก็คือ คือพรรคเนี้ยมันมีประวัติไม่ดีมากมายนะครับ ตั้งแต่ประมาณพรรคไทยรักไทยละจนมาสู่พลังประชาชนแล้วก็พรรคเพื่อไทย นะครับคือค่อนข้างจะแบบเออมันก็ก็ว่าผมว่าว่าพรรคสองพรรคเนี้ยค่อนข้างสูสีเพราะว่าความจริงเขาก็มีวาทกรรมก็มีเรื่องไม่ดีเหมือนกันสำหรับทั้งสองพรรคนี้ ความจริงต้องดูที่ฐานคะแนนว่าเขาจะเอาใครกันแน่นะครับก็คือ ต้องดูกันก่อนว่าถ้าแบบ วัดง่ายๆเลยนะก็คือต้อง ดูที่ฐานคะแนนเอาอะว่าเขาจะเอาใคร ความจริงอะทั้งสองพรรคเนี้ยมีประวัติไม่ดีมากมายอยู่นะ ต้องอยู่ที่แบบเออแล้วแต่อะไรกัน คิดว่าเออมันส่วน ส่วนตัวคิดว่าส่วนตัวคิดว่าแบบเออพรรคไหนจะชนะก็ ผมเชื่อว่าถ้าคุณชอบใครเชียร์ใครก็เลือกเถอะนะครับ สำหรับชาวอุดรทุกๆคน นะครับ คืออันนี้ตัดสินใจยากมากเพราะว่าไม่ถึงจะยากมากเลยคือ คือบอกเลยว่าพรรคเนี้ยสูสีมาก แล้วประเด็นคือไอ้พวกคะแนนต่างๆนี่ก็ อืม ต้องดูก่อนว่าแบบเออมันมากขนาดไหนนะครับ คือโอกาสชนะก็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 ยากอยู่กับพรรคประชาชนนะ อืมแต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยอาจจะง่ายเพราะว่าความจริงเนี่ย เขตของอุดรเนี่ยมันเป็นถิ่นของถิ่นของฝั่งฝั่งเพื่อไทยอยู่แล้ว คือค่อนข้างจะง่ายอยู่จากสิบเขตที่ผ่านมานะครับก็ไม่แน่เหมือนกันว่าจะยังไงบ้างอะนะเพราะว่า เราจะรอผลการเลือกตั้งต่อไปก็ ก็ทุกคนก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันเยอะกันแล้วกันนะครับวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนนี้ นะครับก็ อันนี้ก็คร่าวๆนะครับถ้าใครแบบเออก็ ก็ชอบใครเชียร์ใครเนี่ยก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับจากอุดรทุกๆท่านยี่สิบสี่พฤศจิกายนนี้นะครับก็ ยังก็อย่าลืม นี่แล้วกันอันนี้แค่วิเคราะห์คร่าวๆนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ย ก็เดี๋ยวดูกันตั้งเอาก็แล้วกันนะครับสำหรับนี้ก็ขอปิดคลิปแล้วครับก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ